สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก นี่ก็คือเจ้า รักกี้นะครับ สุนัขรับโชค ที่มานะครับอาศัยผมอยู่ ตั้งแต่ตอนที่เขานั้นตัวเล็กๆอยู่นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขามาจากที่ใดผมก็ให้เขาอยู่ที่นี่ตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนั้นนะฮะได้มากรวดน้ำ ที่ได้จากห้องพระนะครับจากการปฏิบัติธรรม สู่พระแม่ธรณีนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานบุญ จู่ๆนะครับรักกี้ก็ มากินหญ้าให้ผมเห็นนะครับ เป็นปริมาณนะฮะ จำนวนเยอะๆนะฮะ ผมก็นั่งดูว่าเจ้ารักกี้พยายามจะ บอกอะไรผมนะครับ เมื่อพิจารณาดูแล้ว จึงทำให้ผมนั้นนะ ได้ ไปย้อนคิดนะฮะเมื่อหลายวันก่อน ที่ มีฝรั่งนะฮะลูกค้าชาวยุโรปนะ ที่นำสินค้าไป ใช้นะฮะเป็นสินค้าตัวอย่าง ไปใช้ในการที่จะนำเสนอลูกค้าเขาอย่างประเทศยุโรปนั้น ผลตอบรับมาว่าดีมากนะฮะแต่พอดีเขานั้นต้องไปชะงักเกี่ยวกับ ไวรัสโคโรนาหรือ Covid -19 นะครับ ซึ่งปลายปีที่แล้วนั้นนะฮะผมก็เคยนำเสนอนะครับเรียก เกี่ยวกับยาสมุนไพรที่ได้จากธรรมชาติเพื่อ anti COVID 19 นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยได้รับความสนใจนะครับ มาช่วงหลังที่เขาโทรเข้ามาล่าสุดนี้เขาก็จะคุยนะครับปรับทุกข์ในเรื่องของการเสียชีวิตนะฮะ เป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับในประเทศของเขานั้นนะแล้วก็ใน ทวีปยุโรปนะครับ ผมเองก็ เข้าใจเขานะครับว่าการที่เขาจะยอมรับนะ หรือจะให้เราพรีเซนต์งาน เกี่ยวกับยารักษา ต้านป้องกัน ไวรัสโคโรนา Covid -19 นั้นนะครับ เราต้องมี ผลงานวิจัย นะที่มากมาย ตลอดจนถึงเราต้องมีเทคโนโลยีที่ ก้าวล้ำนำสมัยยิ่งกว่าเขานะครับ แต่ทว่าเจ้าลักกี้นี้นะฮะ ทำให้ผมนั้น นะครับ ทำงานง่ายขึ้น นะฮะ ผมจึงนะครับ ได้พูดต่อ เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดนี้ว่า นะครับ ขนาด สัตว์นี่ฮะเขายังรู้นะฮะว่าอะไรที่สามารถรักษาเขาได้ ซึ่งสุนัขก็มาจากธรรมชาติ คนก็มาจากธรรมชาติ ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะไม่เคยได้ ใช้ไม่เคยจะรักษา หรือ ป้องกัน อะไรเลย แต่ตรงกันข้ามนะครับเรา ใช้กันมายาวนาน ก่อนสมัยพุทธกาล ซะอีกนะครับ ตั้งแต่พระฤาษีจนมาถึงหลวงปู่ชีวกโกมารภัจแพทย์ประจำพระองค์แห่ง พระบรมศาสดาของเรา ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นะครับ แล้วผมนี่ก็ใช้รักษาตัวเองแล้วก็ครอบครัว เพราะเป็นเวลายาวนาน อีกทาง ยังใช้ด้วยผลดีเยี่ยม เนื่องจากไม่มี side effect แต่ละคน แทบจะลืมไปแล้วว่าเป็นหวัดนะครับ เพราะ ไม่ว่าจะเรื่องของภูมิต้านทาน หรือ ในเรื่องของการป้องกันบรรเทารักษานั้น ได้ผลอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เมื่อผมเล่าเรื่องราวนี้ให้เขาฟัง เขาบอกว่า จะขอนัดนะฮะ เรานั้นเข้า present หลังที่ ล็อกดาวน์ของเขาสิ้นสุดลง นั่นก็เป็นข่าวดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะผมนั้นจะได้มีวาสนาได้ present นะครับ ผลิตภัณฑ์แล้วก็ วิธีการรักษาแบบตะวันออกเฉียงใต้คือบ้านของเรานี้เองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักถ้าเกิดท่านใดนั้นนะ สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมเล่ามานี้ก็ กดแชร์ไปยังโปรไฟล์ของท่านนะครับ เพื่อท่านนั้นได้ พิจารณาและดูซ้ำนะ เกี่ยวกับแนวทางนี้นะครับ หรือ ให้เพื่อนๆได้ร่วมพิจารณานะครับ เราจะได้ไม่ลืมนะฮะ วิธีแบบธรรมชาติ ที่เรานั้น คู่ควร เพราะมี มูลค่าที่ ยากยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่ตะวันตกนั้น หรือว่าวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นั้นนะจะ ไปถึงได้ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเข้าไปในห้องแลบ ทดลองนะครับ ก็จะถูกเครื่องไม้เครื่องมือ เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ อย่างเช่นนะครับกล้องจุลทรรศน์นะครับ ในการที่จะขยาย ส่องซูมนะฮะ แม้กระทั่งโมเลกุลที่เล็กที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเล็ดลอด ไปได้นะครับ เมื่อกล้องจุลทรรศน์นั้นซูมไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆ จนไม่พบโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้วนะฮะ ทางวิทยาศาสตร์ ทางการแพทย์นั้นก็จะบอกว่าเป็นศูนย์ละ zero แล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ แต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ยาที่ได้จากธรรมชาตินั้น ยังมีเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ มีเรื่องของบาปบุญคุณโทษ อยู่ในนั้น ที่กล้องจุลทรรศน์นั้นไม่สามารถ มองเห็นได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบใหม่กับ คลิปดีๆ ในโอกาสต่อไปสวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ